โอ้ยเห็ดเผิงแม่มดแล้วบ้างทากกิน นี่เพิ่นสิตัดจังสี่นี่ฝรั่งเก็บเห็ดนี่ คัดเพิ่นเห็ดนี่เพิ่นสิตัดจังสี่แล้วเพิ่นสิค้าหาอันอัน ค้าอีหยังก็ค้าอัน ลากเห็ดมันไว้ นี่ อันนี้คือเห็ดไข่มุกนะพี่น้องมันสิสีขาสีชมพูดอกสีชมพูสีละจ้ะนี่ คือเห็ดละโงกบ้านเฮาแกงแซ่บคือกัน
แกงเฮ็ดแกงแกงแซ่บคือกัน
เผิงแม่มดดอกน้อยๆนี่ก็แกงแซ่บพี่น้องนี่ โอ้ยอันนี้เห็ดเผิงเกาลัด โอ้ยเห็ดเผิงเกาลัดแหม่ อืม โอ้นี่เห็ดเผิงเกาลัดกำลังขึ้น ดอกงามๆเลยเพีย เผิงแม่มดที่หม่อมแล้วเบ้อ
นั่นดีกว่าเอาเอาในเพิ่มแม่มดสองอันเนี่ยเขาไปใส่กระต้าไป
ตุปุอยู่ ใส่ ระวังระวังระวัง
เออ
โอ้ขนาดสีแกงโอ้เดี๋ยวเบิ่งขา
ถ้าได้ยังสิในแกงแซ่บ
เออ
เออ ข้ามไปฟังพุ่นสิมีเถิงแม่มด
ไปหาไปเรื่อยๆ
มีข้ามไปเบิ่งเอาแล้วเฮ็ดเถิงแม่มดเอาแล้ว
เออ เพีย
เก็บเอาใส่กระตาถึงทางอยู่กูนะ
<laughs> แล้วหนักเพีย มาเด้อยายแหล่เอ้ยเจ้าอ่ะ ปีนี้ <laughs> เจ้าบ่ได้มาเก็บคนสิแซ่เย็นแข็งไว้ให้ดอก
เก็บก็ได้กิน
<laughs>
เออสิเก็บไว้ค่ะ
เพิงไม่นี่มีกำลังงามๆเลยตัวเนี่ย
โอ้ เออ ถ้าเพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นก็ขึ้นนำกันเป็น
ขาแดงพี่น้องเนี่ยเขาบ่เอาเนาะค่ะ เพิ่นเฒ่าแล้วเนี่ย นี่ เพิ่งขาแดงเนี่ยเขาบ่เอา เฒ่าแล้วเห็ดเผึ่งแม่มด ดอกตุ่มๆเล็กสีเอาอยู่จ้ะพี่น้องเนี่ย ขันบานแล้ว ขันแข็งเขาก็เอาไปใส่ได้อยู่เนาะจ้ะ สวยๆ เห็ดเผึ่งแม่มด โอ้ยดอกงามเจ๋ละเบ้อละเบ้อ เผึ่งแม่มด ดอกงามๆได้พี่น้องแข็งๆเลยนี่ ยำนี่กรุบกรุบกรุบเลยล่ะนี่ นี่อีกวะ ดอกนึง เป็ดกออยู่พี่น้องเบ้อ เห็ดเผึ่งแม่มดนี่บัดยานบ่ออกก็บ่ออกเลยนะจ้ะ นะบ่ โอ้ยเปิดอันนี้ออก <laughs> เปิดอันนี้ออกแล้วบ่ นี่ เออดอกตุ่มๆงามๆหัวหลุดอันนี้ เออ มันเฮ็ดหยัง เห็ดผึ่งแม่มดกำลังออกหลายพี่น้องเนี่ย ดอกซ้ำนี่เอาอยู่จ้ะ ไปหาตัว สวงน้ำปลาสุน งามคักงามเน่แล้วมัน โพดโพบักโมบักแตง งามแท้หมานหมานหมานจ้า กากสากพี่น้องเลย ไหนเอง เพิ่งไม่หมดออกคัก นี่ โอ้ หมนเอาเห็ดเผืองไม่หมดอยู่ กำลังตุ่ม ปาดขวดสน หมูหอยคนตัดเอากับมี อันนี้เห็ดเผิงไม่หมด ขวดสนหอยคนตัดเอากับมี มีไงหม่อมได้เห็ดขาบอกไง ได้ดอกนี่ไงเอิญไปทายแน่ ฮะ ผู้น่ะขวดสนหอยคนตัดพี่น้อง เผิงแม่มดก็กำลังงามพี่น้องคันบ่เอาก็เสียดาย คันบ่เอาก็เสียดายคิดเห็นย้ำเห็ดบ่ออก มึงดอกนี่ ดอกนี่โอ้ย โอ้ยโอ้ย อยู่แต่บอกเลิก มันบ่เอาก็เสียดายงามเห็ดบ่ออกก็ หาบ่สัน ย่างหาบ่สันดอกเท่าก็เอาย้ำเห็ดบ่ออกนะ นี่รอบสองเลยพี่น้องน้ำตานี่ <laughs> นี่ดอกนี่เอางาม นี่เด็ดดอก
เออเอาน่ะเห็นบ่ดอกเดียวเห็นดอกเดียวบ่เห็นดอกหนึง
อืม มันยามบ่มีเห็ดว่าสันโอ้ยไปหากับไอ้ปอม
โอ้ยคือบ่ขึ้น
อันป้าพูด จุดตาลายจุดตาปีนตาหันดอกเท่ากับ
หาดอก
ดอกเท่ากับโอ้ยขนมาว่าสัน <laughs>
อันนี้มีแต่กำลังนุ่มๆนั่น
เออ
อืม กำลังเป็นนุ่ม
ขวดสนพี่น้องงามๆเลยจ้าหลายคักหลายเนี่ยแล้วเบิ่งคุณอ่ะ ออกน้ำขวดสนน้ำขวดใหม่เนาะค่ะขวดสนนี่เพิ่นตัดนี่เนาะ ดอกตุ้มๆมันดีบานแล้วว่าเอาเอาดอกตุ้มๆผุนแมนเบิดผุน อุ้ยปวดโพ ผู้น่ะบานเบิดมุดอู้ยผีละบ่ละบังผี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  พวดพวกค่ะผู้น่ะ น้ำขวดสวนน้ำขวดไม่ แม่นเบิดเลยเพีย อันนี้บานแล้วเขาบ่เอาเนาะค่ะนี่สุเห็ดดำเนี่ย หนึ่งแซ่บพี่น้อง เป็นกออยู่ อุ้ยงามๆเลยเหรอบ่คุณอ่ะ
เบิ่งดู
อืมเห็ดดำ
เออแม่นนี่เปื่อยไหล
แม่นเคยกินอยู่
อืมมันบาน
อืมมันบานมันถือฝน เห็ดดำพี่น้องนี่หนึ่งย่างแซ่บได้นี่ หนึ่ง ออกคันเห็นมันสิออกเป็นม่วงสินี่ นี่ เห็ดดำ ออกเป็นหมู่เป็นกอ
เนี่ยมันพ่อเฮ็ดดำ
อืม โอ้ยดอกแข็งดีดี เคยเก็บกินน่ะ
โอ้แมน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 
อืม เห็ดดำ
โอ้ย
โอ้ยเก็บให้แน่นั่นกว่าบักไงป้า
โอ้ได้งามคักได้งามคัก
งามเนาะพุ่นน่ะ
เออ
หนึ่งแสบก็ยังตัวเนี่ย
หนึ่งแซ่บ
เพีย
ล้างยาก
ล่างยากหนึ่งแสบ
หนึ่งแซ่บแต่ล้างยาก
เห็ดดำเห็ดดำก็เห็ดขอนสนเด้อค่ะเด้อ นี่อันนี้เห็ดดำค่ะเห็ดดำจะเห็นยากมากนี่ นี่เห็ดดำนี่ หลังเป็นซี่ข้างนอกเป็นซี่ ต้มรวมกับเห็ดขอนสนด้วยค่ะเพราะว่าสายพันธุ์เดียวกันค่ะคล้ายๆกันค่ะ สายพันธุ์คล้ายๆกันค่ะต้มรวมกันเลยพอรวมกันเลยค่ะเวลาคือจาก อัดแข็งไว้เป็นถุงหมอละแกงหมอละแกงนี่จะค่อยมาอันเห็ดอยู่เห็ดกินแล้วจ้ะนี่ นี่นี่ อันนี้เห็ดดำเห็ดเห็ดดำเห็ดขอนสนนี่ต้มรวมกันนี่ ต้มเดี๋ยวไปล้างจะสองสามน้ำเนาะค่ะเนาะ ไว้แต่หนึ่งปลาหนึ่งกบหนึ่งยังก็ว่ากันไปจ้ะ อ่ามาเดี๋ยวก็มาล้างต้มจ้ะพี่น้องต้มล้างบ่หวาดบ่ไหวโอ้ย ช่วงเห็ดออกก็ได้กินเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย อืม เป็นไงลูกกรุบๆเนาะอืม นางนางไปย่างผัดกับเนยน่าก็แซ่บนะคะดอกลูกตุ่มคุณนะ ลูกข่อยพี่น้องน่าก็กินเนี่ยไฟแล้วมันนานนะไปผัดเนยกินเองคุณนะ อืมโอเคค่ะ